สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องช่องทางการขายค่ะ ก่อนหน้านี้เรามีจุดเด่นแล้ว เรามีลูกค้าแล้วนะคะ ทีนี้เราจะส่งจุดเด่นของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าของเรายังไงได้บ้างนะคะ ช่องทางการขายเนี่ยรวมความหมายทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นช่องทางที่เราจะขายสินค้าของเราให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นช่องทางที่เราจะใช้สื่อสารเรื่องราวต่างๆของเรา หรือว่าสินค้าของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าด้วยค่ะ ก็อาจจะมีหลายช่องทางผสมผสมกันนะคะ ในแต่ละกรณีก็ได้ อย่างเช่นเราจะใช้สื่อออนไลน์ผสมกับหน้าร้านนะคะ ก็ได้เหมือนกัน จากกรณีศึกษาซาลาเปานะคะ เรามาดูกันว่าซาลาเปาแต่ละแบรนด์นะคะ เขาเลือกที่จะใช้ยังไงบ้างนะคะอย่างเช่น กรณีแรกนะคะก็คือวราพรค่ะ วราพรนะคะก็คือเป็นซาลาเปาที่หาซื้อง่ายนะคะ รสชาติมาตรฐานนะคะ สามารถเอาไปอุ่นทีหลังได้ค่ะ กลุ่มลูกค้าของเขานะคะก็คือกลุ่มแม่บ้านนะคะวัยกลางๆนะคะ ชีวิตยุ่งนะคะ แต่ต้องหาอาหารให้ลูกกินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางที่เขาใช้ในการส่งซาลาเปาที่หาซื้อง่ายสะดวกเนี่ยไปให้ลูกค้ากลุ่มแม่บ้านของเขานะคะ ก็คือเขามีหน้าร้านค่ะ เขามีหน้าร้านอยู่ตามจุดต่างๆ ที่เหล่าคุณแม่บ้านนะคะ จะผ่านแล้วก็รีบซื้อไปได้สะดวก แต่ว่าหน้าร้านของเขาอะค่ะ ก็จะอยู่ในตามสถานี BTS หรือว่าในห้างนะคะ เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มแม่บ้านที่มีรายได้ปานกลางนะคะ ขึ้นไปค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะซาลาเปาโกอ้วนค่ะซาลาเปาโกอ้วนเนี่ยจากที่เคยบอกว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจะเด็กลงไปกว่ากลุ่มลูกค้าของวราพรซาลาเปานะคะ แต่ว่าก็ยังสนใจจะกินอาหารที่มีความดั้งเดิมอยู่มีเรื่องราวของร้านอาหารอยู่นะคะ ก็ซาลาเปาโกอ้วนเนี่ยจะอยู่ในสาขาที่เป็นห้างใหญ่ ๆ หน่อยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางแอปพลิเคชันนะคะ Grab อย่างเงี้ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ อย่างที่ 3 ค่ะซาลาเปาเซเว่นนะคะ อันนี้ทุกคนหาซื้อง่ายมากอยู่แล้วนะคะ เขาแค่แปะป้ายไว้ตรงเคาน์เตอร์เซเว่นว่ามีซาลาเปา มีซาลาเปา มีซาลาเปานะคะ แล้วก็ทุกคนก็เข้าไปแล้วก็ซาลาเปาหน่อยไหมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ใช้ทั้งหน้าร้านที่เขามีอยู่แล้วนะคะ กระจายอยู่ทั่วตามซอกซอยต่างๆ แล้วก็เปิดดึกอยู่แล้วแล้วก็ขายด้วยนะคะ แล้วก็มีการถามว่ารับซาลาเปาเพิ่มไหมคะตอนจบด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องสื่อสารเรื่องรสชาติอะไรมากมายนะคะ แค่บอกว่ามีซาลาเปาซื้อไหมเวลาดึกๆอย่างเงี้ยค่ะซาลาเปาจิ๋วนะคะ จะเห็นว่าเขาทำการสื่อสารประชาสัมพันธ์การตลาดเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคนขายอ่ะเขาเน้นขายส่งค่ะ ขายส่งไปให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นรถเข็นต่างๆนะคะ แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะซื้อไปแล้วก็เอาไปอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นรถเข็นขายตามหน้าโรงเรียนนะคะ เขาไม่ต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียอะไรเลย เขาแค่เอาตัวเองไปอยู่หน้าโรงเรียนที่เด็กๆเลิกเรียนพอดีก็ออกมาแล้วก็ซื้อซื้อซื้ออย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่าง แต่ว่าสำหรับคนที่ขายส่งเนี่ยเขาก็จะมี Facebook แล้วก็ขายในกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook นะคะว่าเออร้านนี้ทำส่งนะร้านนี้ทำส่งนะ เพื่อจะสื่อสารกับแม่ค้าพ่อค้าขายซาลาเปารายย่อยนะคะ ต่อไปสุรพลฟู้ดค่ะ หลักๆนะคะเขาจะใช้ช่องทางผ่านห้างเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่นะคะ ก็คือบางยี่ห้อเท่านั้น อย่างเช่นมีอยู่ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่ามีอยู่ใน CP Freshmart นะคะ ก็คือจะไม่ใช่ตลาดแบบข้างตลาดทั่วๆไปนะคะ หรือว่าตามตลาดสดของเราก็จะมีอยู่ในช่องแช่แข็งตามท็อปต่างๆนะคะ ตัวซาลาเปาฮาลาลนะคะ ตัวนี้ก็คือมีขายอยู่ในแค่ CP Freshmart เท่านั้นนะคะ หรือว่าสั่งออนไลน์ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เรียกว่าอะไรอะไม่ได้เจอกันกว้างๆเดินสเปะสปะนะคะ แต่ว่าเขาก็จะรู้ว่าถ้าเขาจะหาอาหารฮาลาลเนี่ยเขาดูได้ที่ CP Freshmart นะ หรือว่าค้น Google ได้เลย แล้วก็จะมีเว็บไซต์ที่สั่งซื้อตรงกับทาง เจ้าของร้านได้เลยนะคะ ก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างเฉพาะทาง เราอาจจะไม่ต้องลงทุนกับช่องทางต่างๆ ที่กว้างมากๆก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะทีมฮูวันซาลาเปาตัวนี้เนี่ยก็คือจะขายสำหรับคนที่ไปกินโต๊ะจีน ไปกินติ่มซำนะคะ ที่เป็นครอบครัวใหญ่ ๆ เวลาเขานำเสนอเนี่ยเขาก็จะนำเสนอเรื่องของความ อร่อยความดั้งเดิมจากไต้หวันนะคะ แล้วก็texture เนื้อสัมผัสนะคะของซาลาเปาที่ข้างในข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะคะ แล้วก็ไส้เป็นหมูแดงนะคะ ซึ่งเขาก็จะประชาสัมพันธ์ตามหน้าร้านห้างสรรพสินค้าเป็นหลักนะคะ ช่องทางโซเชียลมีเดียอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเป็นร้านสำหรับครอบครัวก็จะมีอยู่ตามห้างสำหรับครอบครัวค่ะ ต่อไปนะคะ หลงโถคาเฟ่ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไปถึงร้านแล้วก็ถ่ายรูปด้วยแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ร้านก็จะสวยงาม เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ ทั้งเรื่องราวของการทำขนมของเขาทั้งการตกแต่งร้านทั้ง prop ต่างๆ ที่ไปแล้วถ่ายรูปได้นะคะ ก็ ใช้สื่อทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram เป็นหลักนะคะ เพื่อเล่าเรื่องของไลฟ์สไตล์พวกนี้นะคะ มากกว่าเรื่องรสชาติล้วนๆค่ะ แล้วก็ร้านเข่งซาลาเปานะคะ อันนี้ที่เป็นซาลาเปาเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเขาเน้นกลุ่มลูกค้าที่ใช้ช่องทางทางโซเชียลเยอะมากเลย แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ในช่องทางโซเชียลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าทาง Line แอดนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะ เขาก็จะสื่อสารว่าช่วงนี้แบบเห็ดมันเป็นเห็ดทรัฟเฟิลหอมมากเลยนะ หน้าตาแบบเห็ดสวยๆ ครีมเยิ้มๆ อย่างเงี้ยค่ะ ในการสื่อสารต่างๆนะคะ แล้วก็เราสามารถซื้อออนไลน์ แล้วก็ทักไปคุยกับคนขายทางออนไลน์ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะซาลาเปานุ่มพวกนี้นะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือคนที่เป็นคนมุ้งมิ้งชอบอะไรน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะเขาก็จะสามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะทำการ์ตูนตัวไหน เพราะฉะนั้นวิธีสื่อสารเนี่ยเขาก็จะแบบแปะเลยว่ามีการ์ตูนกี่ตัวที่เขาทำได้สามารถสั่งทักมาได้ใน Facebook นะคะอันนี้ก็จะไม่ค่อยลง Instagram แล้วเพราะว่าไม่ใช่ไลฟ์สไตล์แบบคนใช้ Instagram เนาะแต่ว่าเป็นคนกลุ่มที่อายุมากขึ้นหน่อยคุ้นเคยกับ Facebook มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาซื้อเยอะๆนะคะ เพื่อไปเป็นรถเข็นขายส่ง อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั้งสองกลุ่มเนี่ยใช้ Facebook เขาก็เลยขายใน Facebook เป็นหลักนะคะ ซาลาเปาบัน101นะคะที่เป็นซาลาเปาสำหรับคนรักสุขภาพ อันนี้เนี่ยจะมีขายในห้างที่มีฟิตเนสค่ะ เพราะว่าคนที่ไปเล่นฟิตเนสก็ต้องหาอาหารสุขภาพกินนะคะ เพื่อคุมทั้งอาหารแล้วก็คุมทั้งการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถซื้อผ่านทางไลน์ได้นะคะ ก็ซื้อเป็นถ้าผ่านทางไลน์จะเป็นแพ็คใหญ่ ๆ เลยสำหรับคนที่เขาซื้อไปเพื่ออุ่นกินทีละครั้งทีละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเน้นสื่อสารกับคนเรียกว่าคนกลุ่มทั่วไปมากนะคะ เน้นสื่อสารกับคนรักสุขภาพก็พอค่ะ แล้วก็ร้านติ่มซำนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็คือเป็นซาลาเปาฟิวชั่นเนาะแล้วก็เขาก็จะวางขายอยู่ที่ร้านเขาอยู่หน้ามหาลัยตามแหล่งมหาลัยที่มีนักศึกษาที่เป็นคนที่ชอบลองใหม่ๆ แต่ว่าราคาไม่ต้องแรงมากเนี่ยค่ะเขาก็จะเข้าไปซื้อได้นะคะ แล้วก็สามารถส่ง Delivery นะคะ ผ่าน GrabFood ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะเห็นว่าเรามีจุดเด่นและเรามีกลุ่มลูกค้าของเราและทีนี้เราก็ต้องดูว่ากลุ่มลูกค้าของเราอ่ะเขาใช้สื่อช่องทางไหนบ้าง แล้วก็จุดเด่นของเราเนี่ยจะไปนำเสนอให้เขายังไงได้บ้างนะคะ จะเห็นว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยใช้ผสมกันเนาะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หน้าร้าน หรือว่าออนไลน์เนี่ยก็อาจจะใช้แต่ละแอปไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นบางร้านก็มีแค่ไลน์บางร้านก็มี Facebook บางร้านก็มี Instagram นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราต้องมาจัดการมันทุกอย่างแรงก็คือหมดกันพอดีนะคะ ก็คือเลือกที่เหมาะกับการเสนอสินค้าของเราจุดเด่นนั้นนะคะ ว่าถ้าของเราเป็นสะดวกแปลว่าเราต้องโผล่ตัวไปเยอะๆๆหรือเปล่า หรือว่าถ้าของเราคือเน้นสวยงามถ่ายรูปขึ้นอาจจะไปอยู่ใน Instagram นะคะว่าถ่ายรูปสวยๆๆโชว์เยอะๆให้คนมาติดตามนะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราเขาอยู่ใน Instagram ไหมถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะใช้ Instagram แต่ว่าเขาไม่เล่นเป็นป้าๆไม่เล่น Instagram อย่างเงี้ยป้าๆใช้ LINE Group มากกว่าจะต้องขายใน LINE Group อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะลองเลือกดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานของเราแล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราค่ะ ก็จากคราวที่แล้วนะคะที่เรามีคนแล้วมีจุดเด่นแล้วเติมตรงกลางไปนิดนึงค่ะว่า เราจะใช้ช่องทางไหนในการสื่อสารคุณค่าจุดเด่นของเราเหล่านี้ให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ